ครับ สวัสดีครับ เรียนท่านคณะกรรมการตัดสินนะครับแขกผู้มีเกียรติและก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ สถาบันวิจัยพัฒนาอัญมณีเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชนขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ เข้าร่วมการแถลงข่าวในครั้งนี้ การจัดงาน ออกแบบเครื่องประดับของ โครงการประกวดออกแบบเครื่องประดับครั้งที่ 15 ของสถาบันอัญมณีเครื่องประดับแห่งชาติครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้ธีม Intergeneration Jewelry Jewelry for All Generation นะครับอุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องประดับของไทยเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างเม็ดเงินให้กับประเทศชาติเนี่ยเป็นอย่างสูงนะครับปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเรานำเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศชาติเนี่ยปีหนึ่งประมาณ 5-6 แสนล้านบาท ก่อนสถานการณ์โควิดนะครับอุตสาหกรรมนี้ เรามีมูลค่าการส่งออกเป็นอันดับ 3 รองจากรถยนต์กับชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์นะครับ ในปี 63 เราได้รับผลกระทบบ้างนะครับมูลค่าการส่งออก drop ลงมาประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ในปีนี้เรามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับหลายตลาดหลายประเทศเนี่ยเริ่ม ฟื้นตัวนะครับมีการ pick up หลังจากมีการกระจายของวัคซีนแพร่หลายยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของการล็อกดาวน์ต่างๆเนี่ยผ่อนคลายลงคนเริ่มออกมาจับจ่ายมาใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้น ทำให้หลายๆประเทศซึ่งเป็นคู่ค้ากับไทยเนี่ยมีการนำเข้า อุปกรณ์หรือว่ารวมทั้งตัวจิวเวลรี่สำเร็จจากประเทศไทยมากขึ้น บางประเทศมีการเติบโตถึง 150% นะครับในช่วง 7 เดือนแรกเราโตต่อเนื่องกันมา 5 เดือนนะครับการประกวดในวันนี้เนี่ยเพื่อเป็นการ รังสรรค์ต่อยอดนะฮะให้กับนักออกแบบผู้ประกอบการไทยได้มีเวทีนะครับในการที่จะนำเสนอผลงานนะครับแล้วก็แนวคิดต่างๆการประกวดครั้งนี้เนี่ยเป็นการประกวดในระดับนานาชาติเรามีผู้เข้าร่วม การประกวดทั้งหมด 402 แบบวาดนะครับเข้ามาจาก 27 ประเทศนะครับโดยเป็นของคนไทยเนี่ยส่งเข้ามาร่วม 164 แบบวาดแล้วก็อีก 238 แบบวาดเนี่ยส่งมาจากทั่วทุกมุมของโลกใบนี้นะครับ การตัดสินก็ได้เชิญกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับเข้ามาช่วยกันเลือกสรรเพราะแบบธีมของปีนี้เนี่ยเป็นธีมที่ค่อนข้างยากสำหรับนักออกแบบนะครับเพราะเราใช้ธีมว่า Intergeneration Jewelry Jewelry for All Generation จากสถานการณ์โควิดจาก การที่คนเราว่างงานมากขึ้นนะครับการใช้จ่ายต่างๆเนี่ยต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นเพราะฉะนั้นโจทย์นี้ถูกโยนไปที่นักออกแบบทั่วโลกว่าเราจะทำอย่างไรให้จิวเวลรี่ที่คุณออกแบบมาเนี่ยสามารถที่จะ นอกจากความสวยงามแล้วเนี่ยมันตอบโจทย์ทุก generation ทุกคนต้องระดมความคิดรังสรรค์สิ่งต่างๆออกมาเพื่อให้ได้ชิ้นงานที่ดีที่สุดเพื่อที่มาตอบโจทย์ในครั้งนี้นะครับ แล้วก็การประกวดครั้งนี้เนี่ยเราจากแบบวาดทั้งหมด 402 แบบวาดนะครับ เราจะคัดเลือก 30 แบบวาด ขึ้นมาจัดแสดงโดยคณะกรรมการเนี่ยได้พยายาม ในการคัดเลือกกันอย่างสุดความสามารถนะครับ เราก็ได้ 4 แบบวาดที่มาทำชิ้นเป็นงานจิวเวลรี่อย่างตัวชิ้นจริงที่จะมานำเสนอต่อไปนะครับ เรามีรางวัลสำหรับผู้เข้าประกวดนะครับโดยเป็นรางวัลชนะเลิศ รองชนะเลิศ แล้วก็อันดับ 1 อันดับ 2 แล้วก็รางวัลชมเชยนะครับ โดยรางวัลชนะเลิศเนี่ยจะได้รับ ถ้วยพระราชทาน โล่พระราชทานนะครับ จากสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างคณวัฒน์วรขัตติยราชนารีนะครับ ซึ่งจะได้ โล่พร้อมกับเงินรางวัล นะครับ มูลค่า 4,000 US ดอลลาร์ ในโครงการนี้ทั้งหมดเนี่ยเราเตรียมเงินรางวัลไว้ทั้งหมด 10,000 US ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ 300,000 บาทสำหรับผู้ที่ชนะเลิศทั้ง 4 ประเภท แล้วก็จะมี รางวัลสำหรับ Popular Vote นะครับ ซึ่งเราก็จะประกาศแล้วก็จัดแสดงต่อไปใน วันที่ 23 นี้ที่สยามพารากอน ก็ ในการประกวดครั้งนี้เนี่ยเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้ไอเดียใหม่ๆนะครับ เข้ามาให้กับนักออกแบบหรือผู้ประกอบการจิวเวลรี่ไทยรวมทั้งผู้สนใจเนี่ยได้เข้าไปดูเพื่อต่อยอดนะครับ แล้วก็รับรู้เทรนด์ของ จิวเวลรี่โลกว่าวันนี้เนี่ยแนวโน้มการออกแบบที่มาจากทุกประเทศเนี่ย ทิศทางเป็นอย่างไร เพื่อที่เราได้ต่อยอดให้กับ อุตสาหกรรมไทยให้สมกับเป็น World Jewelry Hub ของโลกแห่งหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณมากครับ